คนตัวโซนทางนี้เนี่ยเดี๋ยวสิ ปิ้งทุกคนเลยตัวนี้ เบิกย่างก่อนทุกคน เริ่มพ่อลายแล้วทุกคนเลยนะ
ป๊าดที่โท นี่อะไร
มากินข้าวทุกคนเลย
ทอดปลานิล
อ่ะกลับทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคน นี่อยู่เฮิรนทุกคนเลย
เนาะเอาพิงละมนนี้นะ
มื้อนี้อัดคลิปเพื่อสโมคือเก่า ช่วงนี้สโมเพิ่นบ่ได้ค่อยได้เปิดคลิปถ่ายคลิป เฮามีแต่ คอยถ่ายเฮ้อ
และ4-5 ล้านเมื่อคุณแล้วก็ โอ้5 ล้านถึงเมื่อบอก
เมืองไทยได้4-5 ล้านตัวนี้เบา
เอาเอ๊ะ มัน
มื้อนี้อันได้ซีโง่อีกแล้วทุกคนเลยมาได้โง่เขาเจ้าหุ้มโง่ได้มื้อนี้ทุกคนเลย ต้อง
กินปฏิมามอนนะ อย่าห้ามไม่ท้องไม่ได้เคยคาด
โอ
มันที่ได้ลืม
้ เลอะเบิ่งนู่นนี่ มื้อนี้
โอ้ครับน้อย
โง่ทุกคนเลยได้ซีโง่นะ
มื้อเช้านี่ซีนฟ่าน
เดี๋ยวสิปิ้งเอาทุกคนเลย
มื้อเช้านี่ได้ฟ่านเนาะมื้อแรกได้โง่
ซีนฟันกับท่านนี่เมิดซ้ำทุกคนเลยซีนตัวเก่งอะนะ อันกินซีนโง่เลย
จุ่มน้ำฮ้อนนี่ก็ได้
เอา
พี่จะเมื่อไหร่พี่
ยัง
ปิ้งเอาเป็นเลยปิ้งด้านเอานะ ยกจุ๊บน้ำฮ้อนไปช่วงละยังเยอะนั้นเดี๋ยวสิปิ้งซอยจุก่อนทุกคนในมื้อนี้นะ
เออปิ้ง
โอ้ นี่แท้เอาเลยดิ
เออโอ้ขอโทษเรียกว่าช่องสเอป่ะ
บ่ บ่ทอด บ่ค้ำแล้วก็มื้อส่งมื้อเช้าก็มา
คำเนาะ
อ๋อ
อีก
โอ้ย
มื้อเช้าจะมาอีก
งานนะเอาเลยเฮ้ย
ได้อาหารดีทุกคนเลย
หน้าแข็งได้ใช่เฮ้ยนะเบิ่งดูแข็งน่ะ
แข่งจ้อยละ
อ๋อโต
มองแพงแต่นะ สวัสดีมาเท่าไหร่
เดี๋ยวสีเลอะปิ้งก่อนทุกคนเลย
หรือมาหกเห็นหนูไอ้ตรงนี้นะขึ้นมากันแล้ว
ใช่มันกับปิ้งเนาะ
ทงนั้นก็เบิ้งนี่เป็นลีนเป็นมีนะตัวเนี้ย โหมาตัวนั้น โหมกับงูน้อย
เมื่อเช้าถึงต้มนี่นะมันกระสามันก็มี
โง่เพื่ออันนั้นน้อยโง่เขาอันนั้นมันบ่
เหลือมันนี่นะเฮานมบ่
โง่ยังสี
นี่พอ
นั่นเงาลีนลีน
ได้ลูกหัน
เฮานมบางนินนะ
นั้นน้องบ่ออกบ่นะ ย่อน
ใช่เลย
เดี๋ยว
อยู่เดินนั้นยังสีเนาะ
โง่กันนะกับสี
โง่เขา แนว
โง่
เขาข้างโห
สิเราของเว้าลูกเลยซะ
อยู่นี่จ้องไปต้มเมื่อเช้า เช้าจะต้มกิน ลิ้นโง่ใหญ่เนี่ยวันนี้
ลีนมัน
ไม่ใช่
น้ำยาวก็กระโดด
ใช้บ่ย่างนะใช้
อันนี้นะ
ยังมันก็
พ่อว่าทำนี้นะ
ฮะพอกินไหมวะ
มันไม่ซอยเลยเด้อกับแต่ตึ้ง
เฮ็ดอันนี่ทุกคนเลยเฮ็ดคลิปลง2สโมนะ ตรงนี้สโมอันหาคลิปยะโอ้สีนี่คักเลย ตรงนี้สโมแบบ เริ่มยุ่งยากแล้วทุกคนเลย เริ่ม
ลุงย่างไม่กินเลย
ตุยขึ้นตุยขึ้นแล้ว มีแต่บะมอนครับมดสองช้องเลยทุกคนเลย เขาปีมือละไร เขาได้กินข้าวติ ถ้าเขาบ่ท่านะเฮาบ่ได้เอ็ดลายเด้
เดี๋ยวถ้ากินข้าวแล้วจึงมื้อ
เขามือเลยไร ทุกคนตัวโซนทางนี้เนี่ยเดี๋ยวสิ ปิ้งทุกคนเลยตัวนี้นะ ปิ้งกิน แรงนี้ โซนทางพูนะเฮอร์สโมเอาเข้าไว้ตู้เย็น เฮ็ดปิ้งกินแซ่บๆทุกคนเลย มื้อนี้ก็ไปหน้าทุกคนเลยไปก็มันบ่มานไปเลยทุกคน
ล่ม
มันล่มไปดักนกย่างก็บ่ได้
น้ำเพิ่มมามอน
เลยบ่ได้อ่านให้เบิ่งซ้ำไปปิ้งกิน แซ่บอยู่ เดี๋ยวสิ ข้าวซุปถ้าจะซุปวะ
จะน้อยช่วย
ข้าวซุปก่อนจากเอ็ดทุกคนเดี๋ยวสิเอเกิดเป็นโน่ไปเลยไว้ปิ้งกินแมลงนี่เอ็ดอันเมนูปิ้งดาดให้มันแห้งๆแล้วก็มาแปลงแก้วเพกินนะ เอ็ดคลิปลง2 3โมทุกคนเลย อันมีแต่คอย แบบ เดี๋ยวนี้ก็เริ่มแบบสโมเริ่มยะเฮายะเฮาก็มีแต่คอยเลยทุกคนเลยครับภาระทั้งสองซองเลย สู้ๆเนี่ยเลิกกันสู้ๆ <coughs> สโมเสือกินแล้วได้เดี๋ยวนี้นะย่าแล้วบอกแพ้ท้องนะ
ได้
ฮะ
กินไปมัดบัดนี้ ขอซื้อข้าวกินบัด
ฮะ
มีเงินซื้อข้าวกินบ่ <laughs>
พอมีเงินก็เอาสโมไปขายกิน
อย่าเฮ็ดบัดนี้
กินลายเพิ่นยาแพ้ท้องแล้วทุกคนนะ
ตอนสมโมแพ้ท้องนะกินได้เยอะเพื่อจะซื้อมากินปลาสมโมกินแล้วบู๊ยแม่ม่านตัวนี้มันกินหลายเว้าสมโม <laughs>
เอาไว้เพื่อเพียนั่นแหละ ที่มักเขาเกิดเป็นโน่ทุกคนนะคันมักลายไป เป็นตะกินนะมันย่างนะมันดำใส่น้ำตาลใส่หยัง
แม่หกโตได้
เป็นน้อย
เรื่องทำอาหารต้องไว้ใจบ่าวมอนทุกคนเลยตื้มอีกก่อน คั้นสดๆเลยนะทุกคน ให้มันเฮาเนื้อเฮาหนังก็เอาไปปิ้ง เด ข้าวสุกก่อนข้าวท่านสุก เบิกย่างก่อนทุกคนเลยเบิ่งกันเนื้อ โง่นี่ เขาเจ้าหุ้มเอาทุกคนเลยแบบมันอันนั้น โง่เท่าทุกคนเลย โง่เท่ามัน อย่าได้รู้ล่ะมัน บ่ไหวมันก็เลยล้มผู้เดียวมันแล้วก็ เขาหุ้มเอาเขาห้าเอา อ๋อ อัดพอได้ ลง2 สโมทุกคนเลย ช่วงนี้สโมร่างกายบ่แข็งแรงปานใด เรียกของจิ้มจ้อย อ๋อต่อ ยอดทุกคนเนี่ยเอ็ดแจ่วเพียคักๆ
เฮ้ย <laughs> สองสันเลย เออ
ทำบ่ได้นะบ่ได้ สโมมานั่งเบิ่งหรือมานั่ง ให้กำลังใจหรือมานั่งกิน
อืม
นั่งกินมันสิเล่ พอละติด สามไม่ใช่อาบน้ำแล้วบ่วันนี้สามไม่ใช่ ฮะ ท่านอาบน้ำเลยสามไม่ใช่นะ โอ้ โดนแล้วสามไม่ใช่
เอาด้า ยังไม่ได้ ตายนะเฮ้ย นี่แทนทั้งหมด
เพื่อซื้อให้ล่ะ
นี่
ตัวเต้าก็ไม่หนู พี่มาซื้อเด้อ
โลดอยู่โลด เอาตัวแกแล้วนะ
ม่านที่สองแล้วสโมกินนี่
มาที่สอง
ม่านที่สองล่ะ
ยังสองมาไม่แรงทั้งหมดมา
โอ้ กินสี่ม่าน เบิ่งดูทองนะเยอะแล้วนะเบิ่งดู อ๋อ ทองปงละ
กินลายได้
อย่างนั้นก็อุ้มท้องแล้วเพิ่น ไม่ได้ดำหน้าน้ำมูดสโมนี่ทุกคนเลย พี่ค้านดำหน้าปีแล้วก็ไม่ได้ดำหน้าน้ำมูดเลย เอาลูกก็เอาย่ำหน้า
ดีแล้ว งาม
ย่ำหน้าอันกินหลายเนาะ
ปูป่าอึด
เอาไหมแต้วสโมสิโคมักเพชร ใบตำแจ้วบ่
โคไว้เธอหลายๆมันจะกุ้มหึง
ต้มเลยไหมนะคือหน่อไม้ต้มหน่อไม้ต้ม
ต้มมาหัวจ่อใช่ไหมเช่น
ลืมพ่อลายแล้วทุกคนเลยนะ
หวานนะ ไปซอยกระเด็กทุกลาดเยอะ
นั่นน่ะเสียใจเฮ็ดเลย ตีแล้ว จากมาตอนเริ่มมืองานในกล่องในงานมันไอ้ที่กรุงเทพ ตรงที่รถมา ไปใช่เลยนะ
หวานไหม
จับมือเงิน นั่นเลย
โอ้พี่ลึกจะซ้ำบางใน
มึงจะมาจะไปไหม กระทุนกูนี่
มะขามหวานเอามาไปเอาด้านหน้ากับสโมมันนี่หวานใช่ไหมทุกคนนี่ แมวเยอะเข้าแล้วเอ้วกลางคืนว่าไปหาโตนตะลังเฮิรนชูนี้ พอละ
ตู้เบอร์ตู้ไข่บ่
ตู้ก็ดำบ่
ลอกไม่ค่อยจะจับบ่
มีจะตับรอบเลย
ไม่ต่ำได้หนึ่ง
ยัง3-4ต้นตัวนี้ย่านกินบ่หมดนะ เดี๋ยวสิ ซอยเนื้อก่อนทุกคนเลย ปิ้งพอนำญาติทุกคนเลย สุกหลายกลายเป็นพยาธิ เอาน้ำสิได้สักครู่เลย สักครู่ เอาน้ำสิได้เหล็กแบนะ ลืม
ลืมไปแล้ว ลืมผมว่าลืมมาตัวซื้อมาเฮ้ย โอเคหมดเลยนะ
เอาแต้ว
โอเคหมดละแม่
บังดูตู้เย็นทำไมดิ
พักเข้มคือหากันซื้อนี่ พักเข้มบ่รู้พี่เหลือไปถามนี่นะ
สมองมาเซอ
มาแต่ไปซื้อหวยพัฒนา
โอ้
นี่หาเด้อตัวเด็ดตัวดีเด้อมาเด้อ ซื้อเฮงเฮอบะมอนเด้อ บะมอนฝันดีได้คืนนี้
ลองเบิ่งทุกคนเลย เมื่อคืนนี้บะม่อนฝันว่า มีคนมาบ่เลขทุกคนเลย มีว่ามันจำบ่ได้ทุกคนขั้นจำได้นะ ค่อยเอาเต็มเป้งเลยนะ
ซื้อนี่แล้ว
อันนี้
เรื่องโอเคนะ
ค่อยฝันแบบมัน
กระโต๊ะมันผมนี่
ฝันแล้วค่อยลืมทุกคนนะว่าค่อยไปป้าแล้วนะฝันว่ามีคนมาบ่เลขเฮ้อว่าสโมนะเพิ่นบ่เฮ้อนะเฮ้อแต่บ่ม่อนเลขกันนั่นนะ แบมือขึ้นมาแล้วเป็นตัวเลขนะบ่ม่อน
บ่นี่
จื้อบ่ได้
มีที่เริ่มนี่
ทุกอย่าง
มีมั้
จื้อได้แต่35มันหลายโตทุกคนมันไหลขึ้นมานะแบบมันอันนั้นนะ
เฮงเฮงเฮง
ฝันไป
เฮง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 เน่
<laughs> โอ้
ป๊าดที่โท สิ้นสิ้นกินแต่สิ้น กินแต่ไห โอ้
บ่ม่อนเรื่องมากะศีลเนาะ พอดีซอยจุได้ทุกคนบ่ม่อนบ่ได้ปิ้งแห้งนะปิ้งแห้งนี่กินบ่แซ่บ
ปิ้งอันกึ่งสุกกึ่งดิบ
เออ ฮิ ป้อซอยเล็บ
<laughs>
<laughs> นั่นทุกคน
เฮาซีนพร้อมบ่
บ่ เอา
ระวังแด้มีดคันมีดอัน ไม่ มีดใหญ่โพดมันบ่เห็นมือผู้เจ้า มีดสำหรับเผาฟักหมูกรอบฟักไปเลยนะดิ
บ่แม่นหมูกรอบกับฟักได้ล่ะวะ
บ่ต้องหมูกรอบเท่านั้น
หน้าเจ้ามาแล้ว
อืม
หน้าเจ้ามา มักโลเห็นเฮ้าเลย
เป่งแก้วพร้อมทุกคนเลย
เหลือแต้วแต้ว
อืม น่าจะเผ็ดพอแล้วนี่คน
ข้าวที่เหลือก็
สอง เอานี่ไล่สิอันนั้นน้ำส้ม
แจ่วนี่ทุกคน แจ่วเพได้นี่แดงปังเชียวนะ
เจ้าไผ่
พร้อม เมนูพร้อมเสิร์ฟมื้อนี้นะ ไปกินข้าวทุกคนเลย
ไปเด้
มีอะไร
มากินข้าวทุกคนเลย
ทอดปลานิล
พี่จะทอดที่มันจะได้นี่มันขม
ที่ มันขมนะไปได้อันก็ยาเซอร์อะไรเอานั้น
เอาปะท่อนไปใช่ละ
เอ้ยแล้วได้
ช่วงสองเอแล้ว
หืม
ช่องเธอเอ้ยแล้ว
มาช่องสะแอร์ล่ะ ถึงลึกซะ
มามานี่อันกินนะ ตัวนี้แซ่บ
บอดี้คือหุ่นทวารมันเลยยับตึกรุดรุด
มา
โละสั่น
เยอะน้ำตะมุง
บ่แม่นใช่ปลาเลือแล้ว
ผมเบา
ส้มมาเด้อแบบนี้นะเมื่อโอ้ย
บ่แซ่บแล้วบ่เยอะแล้วนะโม มันจากความนะโมเนี่ย
บ่ บ่แม่นบ่วิไลอัน FC บ่แซ่บอันนั้นเฮ้ย <laughs> มันมีน้อยอยู่
มาทุกคนกินข้าวนำกัน
อันเด้อๆเอา
บ่เขาจับไปแล้วปรุงอยู่ค่อยกาแซ่บอยู่ไปแดะมันค่อยมัก
เอา กินปลาพี่
ตีตลอดบ้านเฮาเนาะ มีจุดนึงกับจุดนึง
ทุกวัน มันไปโฮมอยู่ในบีมันหมด
ดีจงพี่โน้ตเลยหมดเท่านั้น
ป่านนั้นกินหมด เอา
เอาหยุ่มก็เดี๋ยว
ไว้เลย
ไปบ่
ไปแล้วป่ะ
อืม
ยาได้สบายที่สุด
แล้วเอามา มาพี่มา
เออมันก็มากเนาะ
เอาเต้เต้เต้ แซ่บขนาดบ่
อ๋อคักๆเลยทุกคน มากินข้าวนำกันทุกคนข้าวแรกนำกัน
อยู่ไม่ได้ยังไงนะหนาวเจอเลย
เดี๋ยว
มีเพลงเงาและลมพัดกูกู
ตอนนั้นซิมอนไปจอบนก มันบินบ่ได้ทำนกเลยลมตีมัน
หมดลงง่าย
มันหนาวไปลง มึงเข้าไปมันแดดกว่านี้
เอาทุกคน บ่ม่อนโชคดีแล้วทุกคนโชคดีปีใหม่ทุกคนเลย คือบ่ม่อนนั่นฝันว่ามีคนมาบอกเลขคืออันว่าอัน35ทุกคน35แล้วบ่ม่อนแล้วซื้อกลับบัดนี้ทุกคนเอ้บ่ม่อนแล้วซื้อ อันนั้น3มัน ซื้อ53แล้วก็มันเป็นเลขสางทุกคนบ่ม่อนซื้อแต่ว่า ถือมันอ้อนี่อ้ออัน93ทุกคนบ่ม่อนถือเลข ครั้งแรกทุกคนเด้โอ้ยดีใจเด้สโมนอนเลยทุกคนบ่ม่อนนี่ ยังลุ้นนำเลขอยู่นี่นะ <laughs> โอ้ยถือเลขแล้ว <laughs> ถือเลขเฮ้ยสโมนอนอยู่ ถือเลข
เยอะตัวเลอะถือนะ
นี่93 <laughs> เบิ่งดูแม่นบ่
แม่นบ่เลขน้ำสาบนะ
บ่นี่93อ้อแล้วนี่ มัน393นะถือเลข2ตัวทุกคนแต่ว่าถือ2,000ทุกคนเอ้ย <laughs> นี่ทุกคน ค่อยฝันคักฝันแหน่ทุกคนในเมื่อคืนนี้นะฝันในหน้าโทรศัพท์ข้อนี้จนตกแต้ทุกคนฝันว่ามีคนมาบอกเลขเฮ้อ แลนสโมนี่เขาบ่บอกเฮ้อทุกคนแล้วนะ ค่อยกำลังจะมาแบบมันค่อยไปด่านทุกคนเลยค่อยฝันว่าค่อยไปด่านไปนอนอยู่ด่านแหละค่อยฝันว่ามีคนมาบอกเฮ้อสโมนะไปคอเลขทำอีทนี่ค่อยฝันว่าไปด่านกับสโมสโมแล้วไปคอเลขคอเลยสโมสโมไปคอละเพิ่นบ่เฮ้อสโมนะ แล้วเฮากำลังย้างอ้อยหลังมาผัดอยู่ๆเพิ่นมีคนปะโลอ้อแบบแต่ผาหินใหญ่ๆหั้นนะยื่นมือออกมาล่ะเห็นใช่เลข5เลข3ทุกคนเลข5เลข3และค่อยจำได้นะ <laughs> นี่ทุกคนเลขสามทุกคนเลยนี่ฮะค่อยจำได้นี่จำได้แต่เลข3กับเลข5 ทุกคนเลยค่อยละซื้อกลับวันนี้ทุกคนเลย
ตื่นเต้น ข้าตัวใส่ทับสามเฮ้ย
เป๊ะทุกคนนะ <laughs>
393
โอ้เรียบร้อยทุกคนเลย
พอได้ขนมโม่
พอได้เอ็นขนมเฮอร์ซาโมทุกคนเลย <laughs> ดีใจทุกคนเลยถือเลขครั้งแรกเลยทุกคนเลยนะ <laughs> ถือเลขสางทุกคน มานทุกคนดีใจทุกคนเลย ถือเลขครั้งแรกของปีนี้ทุกคนเลยเอ้าในเลิกอะ หมานทุกคนเลยคือมันหมานนะต้นปีนะเมื่อคืนนี้นะค่อยฝันนี่โทรศัพท์อันค่อยนี่จะรูดออโตมือทุกคนแบบมันค่อยกราบโทรศัพท์แล้วนอนแล้วฝันแหละมันตกป้องอยู่นี่มันไหลออกจากที่นอนแล้วตกป้องแล้วเตะทุกคนเลย จนเตะทุกคนเมื่อคืนนี้นะฝันคักฝันแน่ ทำไมมันจำได้คักเป๊ะเลยนะป้าค่อยอาร์ตเชิญนี่บักหลายๆอันนี้ถือ2,000ทุกคนเลย เอ้า เดี๋ยววันนี้ก็สีนอนเลยทุกคนเลยมื้ออื่นเต็มโต๊ะสมมติเตรียมโต๊ะด้วยมื้ออื่นนะ <laughs> เอาในเรื่องก็ขอขอบคุณขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมทุกคนเลยในเรื่องก็คลิปนี้ก็สิได้ปิดซำนี้ก็